เออทำอะไรเนี่ยพาน้องทำอะไร โอ้โหเลี้ยงน้องเหรอใครเลี้ยงน้องให้แม่เนี่ย ด้าเหรอลูกอู้แล้วแล้วน้องซนไหมเนี่ยฮะ ใครซนบ้างใครซนบ้างบอกแม่สิลูก มีใครซนไหม ด้าด้า ไม่มีอุ้ยเก่งจังเลยค่ะทุกคนวันนี้พี่ด้าเลี้ยงน้องให้แม่นะคะทุกคนนู่นดูน้องนางเลยค่ะทุกคนเรียงกันเป็นแถวเป็นตับเลยค่ะพี่ด้าดูน้องที่ที่น้องที่ใส่เสื้อสวยไหมลูก สวยปะ พี่ด้าพี่ด้าไม่ใส่เหมือนน้องอ่ะลูกพี่ด้าเพิ่งถอดนะครับทุกคนนั่งลงนั่งลง มันเขี้ยวพี่ด้าครับน้องลิศน้องลิศเดินมาหาแม่สิคะลูกอาลิส อาลิสจ๋า ลิสจ๋า ลิส ลิสจ๋า อันแล้วคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยบอกแม่สิเนี่ย ฮะ คนดูพี่ด้ากับน้องๆค่ะ <laughs> คนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไร ด้าไงโอ้ชื่ออะไร อ๋อแพนด้า โอ้ ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีครับ